เฮ้ยมึงมึง มึงว่าเขาโพสต์ถึงกูหรือเปล่า
ก็อาจจะนะแต่กูยังไม่ชัวร์
เนี่ยเนี่ยสื่อหลักทำเรื่องเมียผัว
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปร้อนตัว
อืม เฮ้ยเฮ้ยน้องเขาบอกว่าไม่ใช่กูอ่ะ
อ้าว แล้วก็โพสต์ทำไมวะ
ไม่ใช่ไม่รู้เอ้ยเขาโพสต์ว่ากูโทรไปขอโทษเขาด้วยว่ะ
แล้วมึงขอโทษเรื่องอะไร
ไอ้เชียนึกไม่ออก
เอ้า
มีใครไปบอกเขาแบบนั้นมั้ง
เรื่องนิดเดียวสุดท้ายกลายเป็นเรื่องใหญ่
ชาวเน็ตตามดราม่ากันไปสองวันเต็ม เนียบ่วงหน่วงเบียร์ไม่ได้ขอโทษนะกูนึกไม่ออก
เหรอ
เนียบ่วงหน่วงเบียร์บอกมีเบอร์ทำไมไม่โทรมาโพสต์ทำไม
มีไม้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวกูก็ต้องลำบากไปคุยกับทนายถ้วยอีก
ทนายแก้ว
เออทนายแก้วนั่นแหละ
เรื่องเยอะ เตรียมรับไม้ เหนื่อยตามอ่ะ
งง